ครับสวัสดีครับ รักสมุนไพรก็จะพามาชมสมุนไพร รูปหัวใจนะสีสวยงามนะครับแปลกอีกชนิดหนึ่งนะครับของบ้านเรานะครับ มีทุกภาคของประเทศไทยแต่ละภาคก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันนะครับมีใบเล็กใบใหญ่ใบเขียวใบแดงนะฮะ ใบชมพูนะฮะเป็นด่างก็มีนะครับแล้วก็ใบสีเหลืองก็มีนะฮะ สมัยโบราณจะเรียกว่าหัวใจหินนะครับ แล้วก็บางที่ก็เรียกหัวใจทศกัณฐ์นะฮะแต่ตามสวนต้นไม้ก็จะเรียกว่าโฮย่านะครับ ทั่วโลกก็จะมี หลายสายพันธุ์นะครับเป็นพันชนิดนะครับ โฮย่าหรือหัวใจทศกัณฐ์หรือหัวใจหินนะครับ เป็นสมุนไพรที่ มีกลิ่นหอมนะครับบางชนิดก็มีกลิ่นเหม็นนะฮะมีใบเล็กใบใหญ่ใบยาวนะครับ ตัวนี้ก็มีสรรพคุณทางยานะฮะ โดยใช้ยางนะครับนำมาหยอดใส่แผลสดนะฮะช่วยสมานแผลรักษาแผลป้องกันแผลติดเชื้อส่วนใบนะครับใบนี้มีประโยชน์ทางสรรพคุณทางยาดีมากๆโดยใช้ใบนะฮะ นำมาตำพอก ผู้ที่เป็นงูสวัสด์นะครับเริมไฟลามทุ่งได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็วัวควายที่ถูกไม้ตำเป็นแผลบาดนะครับตำพอกก็จะหายไวมากๆนะครับ ส่วนคนที่ปวดขานะครับหรือมีการอักเสบนะครับข้อบวมเท้าบวมนะครับ เราใช้ใบหัวใจทศกัณฐ์หรือโฮย่านะครับนำไปย่างไฟนะฮะแล้วก็โปะบริเวณที่เป็นที่เกิดการอักเสบการช้ำบวมก็จะหายได้ดีนะครับส่วนไผ่ตัวนี้วิธีการปลูกปลูกง่ายมากนะครับ โดยเราใช้ กิ่งใบอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใช้แกบดำนะฮะ ปลูกนะฮะเสียบลงไปกับกระถางหรือว่าถุงนะครับก็จะเกิดรากได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเกิดรากก็สามารถขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ เนี่ย บ้านเราก็มีหลายสายพันธุ์นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นโฮย่าใบแหลมนะครับ บางชนิดก็ขอบแดงนะฮะใบเขียวขอบแดง นะเนี่ยวันเราให้ชมสองชนิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสวยงามมีใบขนาดใหญ่นะฮะนี่ครับลักษณะของใบ ตัวนี้ก็จะเป็นใบ สีแดงอมชมพูนะครับใต้ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะ นี่ครับใต้ใบของเขานะครับ เป็นพืชทนแล้งนะครับ ส่วนใหญ่ทางพื้นที่ภาคเหนือจะเยอะมากนะครับมีหลายสายพันธุ์นะฮะ ดอกคล้ายๆดอกพลาสติกนะครับดอกอยู่ได้คงทนนานนะครับมีดอกตลอดนะครับ ปลูกง่ายใช้ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับปลูกตามต้นไม้ก็จะเกิดเลยนะครับ ถ้าใครเอามาปลูกทำตลาดทำธุรกิจก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าโฮย่าให้ความสวยงามนะครับเป็นต้นไม้ที่ ไม่ต้องดูแลยากนะครับ วิธีการรักษาการดูแลก็ง่ายมากๆนะครับปลูกง่ายๆนะครับ โฮย่าหรือหัวใจทศกัณฐ์ เป็นสมุนไพรที่ มีสรรพคุณทางยาที่มากมายนะครับ ช่วยฆ่าเชื้อนะครับ ช่วยสมานแผล ช่วยห้ามเลือดนะครับ ช่วยรักษาอาการงูสวัดเริมไฟลามทุ่งนะครับ แล้วก็คนที่มีอาการอักเสบหรือการช้ำบวมนะครับ ใช้วิธีการย่างนำไปโปะนะฮะ ย่างพออุ่นๆแล้วก็ไปโปะตรงที่เกิดอาการช้ำบวมแล้วก็เป็นแผลนะครับ แผลก็จะหายไวนะครับ ใช้ใบลักษณะใบย่างอังไฟนะครับ ย่างพอ ให้สุกพอนะครับ ไม่ต้องย่างให้ไหม้นะครับ แล้วก็อุ่นๆแล้วก็อังตรงที่ขา ตรงที่เกิดการอักเสบตามข้อนะครับ ก็จะหายได้นะครับ สมุนไพรโฮย่าหรือหัวใจหินหรือหัวใจทศกัณฐ์นะครับ เป็นต้นไม้สวยงามนะฮะคนก็เริ่มจะนิยมแล้วนะครับสมุนไพรชนิดนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ